ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โคเรียค่ะ วันนี้แม่จินฮีก็จะมาบอกวิธีการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะ เละก่อนที่จะสุกนะคะ แล้วก็ จะบอกวิธีทำ น้ำพริกเกาหลีทำทานกับลวกผักทอดปลาด้วยค่ะ มีวิธีทำแบบง่ายๆมาบอกกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกปลาคุนบีนะคะ ปลาคุนบีนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ ก่อนที่จะสุกมักจะเละนะคะ เวลาทอดค่ะ มักจะมีปัญหา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าเรานำทำตามนี้นะคะ นำปลามาผสมกับแป้งทอดกรอบค่ะ ใช้ไฟขนาดกลาง ผสมแป้งให้ทั่วนะคะ แล้วค่อยนำไปทอดค่ะ จากนั้นตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็เปิดไฟ ขนาดกลางนะคะ หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วค่อยนำปลาลงไปทอดค่ะ
ปลาลงไป
ในขณะที่ทอดปลาก็อย่าพลิกบ่อยนะคะ ทอดไปกว่าด้านหนึ่งจะสุกนะคะ ค่อยพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ
เราก็จะโรย
เพราะว่าพลิกบ่อยนี่จะทำให้ปลานั้นเละได้ค่ะ
ทอด
ก็จะได้ทอดปลาที่เหลืองน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ
เราจะพริกนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นวิธี ปรุงน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกเกาหลีค่ะ เป็น กุชชูจังนะคะ ที่เขาปรุงแต่งรสเรียบร้อย แต่ว่าเราต้องการที่อยากจะให้มันอร่อยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่ทาชิตะ แล้วก็ งาป่น น้ำตาล แล้วก็น้ำมัน งานะคะ ผสมลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ใช้ทานกับ ผักลวกผักก็อร่อยค่ะ
วันนี้เราก็จะลวกกะหล่ำกินกับน้ำพริกนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเอาเทคนิคในการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะ แล้วก็ทำน้ำพริกเกาหลี ทานกับลวกผักนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
อาหารมื้อนี้ก็มีกิมจิแล้วก็น้ำพริกนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำพริก ทอดปลานะคะ แล้วก็ลวกผักนะคะ อันนี้